เอาไข่ให้ข่อย
กำลังเบ่ง อย่าฟ้าวไปกวนมันนะ
กำลังเบ่งบ่
นั่นๆๆ กำลังเบ่ง กำลังเบ่ง
ใส่เบิ่งทางออกดู
อย่าไปจับหาง เดี๋ยวสิบ่ออก อย่าไปจับหาง กำลังสิออกแล้ว กำลังสิออกแล้ว
กำลังสิออกแล้วพี่น้อง อุ้ย ออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้วพี่น้อง อุ้ย เบ่งออก เบ่งออกอีกแล้ว เออ ชัยโย ได้กินเหยื่อแล้ว ไป ไปกินเหยื่อบ่นี่มา เออ เห็นบ่ แน่นอนบ่
ร้อนเลย
แน่นอนบ่พี่น้อง
สดๆ ร้อนๆ
สดๆ ร้อนๆ อุ่นๆ ไป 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 ไปกินเหยื่อ สิบ่ทันเขา เออ ไปพุ้นละ กิน สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามเช้าครับ พี่น้องเอฟซีช่องพ่อใหญ่งอยโพน ชาแนล สู่ผู้สู่คนเด้อครับ มาครับ มื้อนี้สิมาพามาเบิ่งยายให้อาหารไก่ แม่บักหำก็สิมาเก็บไข่ สวัสดีครับแม่บักหำ
สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนค่ะ
โอ้ สิหมานบ่น้อบาดนี้ ไก่สิบ่ตื่นบ่น้อ
มาเบิ่งไก่แต่เช้า
ครับ นี่ครับ นี่คอกหนึ่ง เลี้ยงพอได้กินไข่แหละพี่น้อง พอได้ขายอยู่ มื้อเช้าเพิ่นก็มาสั่งไป มื้อวานก็ขายไปสามแผง มื้อเช้าเพิ่นก็มาสั่ง ไก่ไข่บ่ทันครับ ไข่บ่ทัน เพิ่นเอาเงินมายัดไว้ให้ล่ะ ไก่คอกนี่ว่ามันสิ 3 ปีแล้วบ่แม่
แม่น
เกือบละ เกือบ 3 ปีแล้วครับ ไก่คอกนี่ เฒ่าแล้ว ใกล้สิได้ปลดระวางแล้ว
ไข่แล้วบัดนี้นะ
เพราะว่าเฮาเลี้ยงดิน เฮาเลี้ยงกับพื้นดินเนาะ เพิ่นสิไข่โดนเด้ครับ ปกติสิบ่โดนปานนี้ครับ คันเป็นไก่คอนโดเนาะ
โตกำลังไข่อยู่ก็มี
เอ้า เร็วๆ เร็วๆ เพิ่นมาซื้อไข่แล้ว ไวๆ ฟ้าวๆ อย่าแนมหน้าคันเว้านั่น ฟ้าวไข่ ไข่แล้วจั่งมากินเหยื่อ เอาครับ มาเบิ่งอีกคอกหนึ่ง อันนี้รุ่นนี้เป็นไก่สาว เพิ่งสิไข่ได้พี่น้อง เพิ่งสิไข่ได้ประมาณเดือนกว่า 2 เดือนนี่แหละ เพิ่งสิไข่ครับ ไก่เอามาสาวนี่ครับ ไก่สาว นี่แหละครับ วิถีชีวิต
อันนี้เลี้ยงแต่แบบ
โอ้ย มันแหย่กันออกมาแล้ว ล้นคอก
กันแล้ว เข้าไปข้างใน
เข้าไป เข้าไป ไป ไป ไปนู่น ไป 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 โอ้ มันแหย่กันพี่น้อง มันหลาย แล้วครับ ได้อยู่ดอกมื้อละ 100 กว่าหน่วย 100 กว่าหน่วย มื้อละสามแผงกว่า อู้ย มันหิว หิว เอาเก็บเอาแม่หำนี่ ไข่ เก็บเอา ให้มันได้ครบแผงให้เพิ่น พุ่นนี่พุ่นก็มี ไปย่างไปเอา
เขากำลังกินเหยื่ออยู่
เออ หิวคักหิวแน่
ข้างมันอีกหน่วยหนึ่งคนนึง นี่ด้วย
เก็บไข่พี่น้อง เก็บไข่ เก็บไข่มื้อละสองสามเทื่อพุ่นเด้พี่น้อง
เดี๋ยวสายๆ ช่วงบ่ายก็จะ
บ่ายก็เก็บอีก
แม่บอกว่าข้าง
นี่ไง นี่ไง ข้างไหน
เนี่ยอยู่ข้างนู้นนะ เอามาแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่ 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 ไข่ยายทั่วอยู่
ว้าว อันนี้ตั้งหลายฟอง
<laughs> เพิ่นมาสั่งไว้ ไก่ไข่บ่ทัน
อุ่นๆ อยู่เลย
ป๊าด หน่วยใหญ่แท้
ไข่ใหม่ๆ อุ่นๆ เลย หน่วยใหญ่มาก อันนี้
หน่วยบักใหญ่เลย
อันนี้เบอร์ 0 เลยนะเนี่ย
บ่แม่นหน่วยน้อยๆ เด้ ไข่เบอร์ 0 พุ้นเด้ เพราะว่าเฮาเลี้ยงไก่ เฮาให้อาหารเพิ่นสมบูรณ์นี่หน่วยหนึ่ง คันเพิ่นกินสมบูรณ์เพิ่นก็ไข่ดีพี่น้อง
เอานี่กำลังนั่ง
มันกำลังสิไข่
เอ้า ฟ้าวไข่แม่ใหญ่
ขอข้างๆ เดี๋ยวเขาจะตกใจเราก็เนี่ย
เพิ่นสิมาซื้อไข่เจ้าแล้วพุ้น เพิ่นเอาเงินมาให้แล้ว ฟ้าวไข่ให้ข้อย
กำลังเบ่ง อย่าฟ้าวไปกวนมันนะ
กำลังเบ่งบ่
นั่นๆๆๆ กำลังเบ่ง กำลังเบ่ง
ใส่เบิ่งท่าออกดู
อย่าไปจับหาง เดี๋ยวสิบ่ออก อย่าไปจับหาง กำลังสิออกแล้ว กำลังสิออกแล้ว
กำลังสิออกแล้วพี่น้อง อุ้ย ออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้วพี่น้อง อุ้ย
ให้เขาเบ่งดีๆ
เบ่งออก เบ่งออกอีกแล้ว เออ ชัยโย ได้กินแง่แล้ว ไป ไปกินแง่บ่นี่มา เออ เห็นว่าแน่นอนบ่
ร้อนๆ เลย
แน่นอนบ่พี่น้อง
สดๆ ร้อนๆ
สดๆ ร้อนๆ อุ่นๆ ไปไปไป ไปกินแง่สิบ่ทันเขา เออ ไปพุ้นละ กินกินกินบัดนี้
นี่หน่วยเอาใหม่ๆ
ฮ้อนๆ เลย นี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นบ้านพ่อใหญ่งอยโพนชาแนลเด้อพี่น้อง นี่แหละ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปเถอะ พุ้นบักสามสายทั้งนอก กินเก่งคักสามสายก็ได้ อันหมดค่าหัวอาหารเดือนละเท่าไหร่ล่ะแม่นี่
เดือนละ 10 กว่าสอบ
เดือนละ 10 กว่าสอบ สอบละเท่าไหร่ครับ
กระสอบละ 500 กว่าบาท
กระสอบละ 500 กว่าบาท ห้วย สิได้กำไรบ่น้อเนาะ
ได้อยู่ได้เลี้ยงได้กิน
พอได้อยู่ได้กินนี่แหละพี่น้อง บ่ได้กำไรหลายดอก หัวอาหารเพิ่นก็ราคาเพิ่นก็สูงแน่ ครับ มีกำไรบ่ล่ะแม่
ได้เล็กๆ น้อยๆ นะ พอได้ใช้ได้สอยนั่นละ
พอได้ซื้อขนมให้หลานเนาะ
แม่น
ก็ได้บ่หลายดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ไปขายแพงเด้พี่น้อง ไข่หน่วยใหญ่ๆ นี่แหละ เฮาก็ขายอันแผงละ 130 บาท
30 บาทพอได้ อันนั้นฟรีให้น้องกิน
เสียแต่หน่วยใหญ่ๆ
กิน ใหญ่ไหวอยู่เด้เนาะ
โอ้ ไก่ 100 กว่าโตพี่น้อง ค่าหัวอาหารเดือนละ 10 กว่าสอบ
4-5 เดือน
แต่เขาเจ้าหันไข่สุโตเด้พี่น้องนี่ 100 กว่าโตกับ 100 กว่าหน่วยพุ้นเด้ เพราะว่าเฮาหั่นเลี้ยงหัวอาหารถึงเนาะ อย่าไปยอมให้เพิ่นเด้อพี่น้อง ให้เพิ่นกินอิ่มๆ เพิ่นยังไข่ดี
แล้วก็ต้องมี
ครับ
แม่
มีอาหารเสริมอีก มีผัก
หยังก่อ
มีผัก มีหยังให้นะ
โอ้ มีอาหารเสริมนำ
จ้ะ มีผักบุ้ง มีหยัง
โอ้ สะพอกกล้วยบ่เหลือจักต้นแล้วเนาะ ปลูกกล้วยไว้ ยายเอามาฟักให้ไก่กินเบิด ผักบุ้งไปเก็บเอาอยู่นาพุ้นล่ะพี่น้อง อยู่สา ครับ แล้วก็แหนแดงเลี้ยงบ่ได้ เพราะว่าปลามันฮ้าย
ปลากินเบิดก่อน
เอาแหนแดงมาลงสากับปลากินเบิด อันนี้ยังเปิดไฟให้อยู่บ่แม่นี่
บ่ได้ถอดเทื่อ
โอ้
ตอนแลง
เปิด เปิด เปิดให้
ยามมื้อแลงก็เปิดไฟให้เพิ่นเด้อพี่น้อง
ขาดบ่ได้ไฟอะ
ขาดบ่ได้ ยุงก็หลาย ยายลาวกางมุ้งให้พุ้นน่ะ กางมุ้งให้ไก่พร้อม
ล้อม ล้อมข้างๆ
โอ้ย มื้อแลงสิมานอนนำไก่ดอก ล้อมดีปานนี้ นี่ล่ะพี่น้อง ลองเลี้ยงเบิ่งเด้อ คันอยากได้ไก่ตัวน้อยก็ติดต่อพ่อใหญ่งอยโพนมาก็ได้ ลูกเพิ่น โอ้ ตัวละเท่าใดเกาะแม่หำ
25 บาท 45 บาท
45 บาทบ่แม่ อันนี้เฮาเลี้ยงมาแต่น้อยเด้เนาะ
แม่น แม่ว่า
ไอ้รุ่นนี้เลี้ยงมาตั้งแต่ 7 มื้อเอามาเลี้ยง ตัวเท่ากำปั้นนี่พี่น้อง แล้วก็หยอดตาให้เพิ่นทีหนึ่ง
ว่ามันเขาขายตัวละ 50 นะ คันเอาหลายสิเขาก็ลดให้
เขาเอาหลายเพิ่นเลยลดให้ อันนี้ของมันของเพชรบูรณ์ปะ
2 อาทิตย์หนึ่ง
ไก่มาตัวนี้
น้อยๆ ตัวได้ 2 อาทิตย์หนึ่งเอามาเลี้ยง
โอ้ ไก่ 15 มื้อแล้ว
แม่น
ผมจำบ่ได้ นึกว่ามันอาทิตย์เดียว
ไก่ 15
เอากินอิ่มๆ กินแล้วก็ไข่บัดนี้
มันสิไปไข่ก่อน
กินแล้วบ่ไข่นี่ นั่นๆๆๆๆ
ไข่กองกันยินละ
แต่อีหล่ามึงดู เร็วๆ ขาดอีกหน่วยหนึ่งสิครบแผงแล้วเร็ว เบ่งออก เบ่งออกอีหล่า เบ่งออก เบ่ง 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 อีกหน่วยหนึ่งสิครบแผงแล้วเร็ว โอ้ย นั่งเท้าอยู่นี่แหละ นั่นแหละครับ แล้วเพิ่นก็สิไข่ให้เฮา เก็บหมดมื้อแล้วครับบัดนี้ นี่ตัวนี้ก็หาหม่องไข่แล้วนี่ นี่
นี่กำลังสิไข่
โอ้ย ออกแล้ว ออกแล้ว แม่นบ่
รอ รอก่อน รอก่อน กำลังหมู่ก็ไปวนจังเขาสิไข่
มันสิไข่นำกันเด้
คันไข่นี่ไข่นำกันนี่พี่น้อง ลางเทื่อเข้าไปในเข่งนั่นภาพสี่ภาพห้าพุ้นเด้
นั่นเต็มเลย
นั่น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 ไปอีกละ จักหน่อยขึ้นไปอีกนำกันอีก
ไว้ให้หลายหางมันก็บ่ไข่เด้ล่ะ ไข่เด้
ดีอยู่พี่น้อง พอได้กินได้อยากอยู่ แล้วก็ขี้ไก่นี่เด้อ เอาไป เพิ่นมาซื้อกระสอบละ 30 บาทบ่แม่
5 บาท
15
35
โอ้ 35 บาทเนี่ย เฮาก็โกยขี้ไก่นี่ล่ะ เดี๋ยวก็สิได้ขุดแล้วนี่ ขุดแล้วก็โกยขี้ไก่ออก ครับ แล้วก็เฮาเลี้ยงสองเทื่อ คือว่าสองชุดนี่ เฮาก็ต้องถ่ายหน้าดินเด้พี่น้อง เอาปูนขาวหยังมาโรยฆ่าเชื้อให้เพิ่นก่อนเฮาสิเอาลูกไก่มาลง
เตรียมพื้นที่ใหม่
นะครับ ต้องมีวิธีเลี้ยงเด้พี่น้อง บ่ซั้นเนี่ยตาเปียกตาเมียกตายเบิด
แม่น บ่ซั้นไก่ก็เป็น
ครับ นี่สิได้ขุดแล้วนี่คอกนี่ แล้วเฮาก็เอาแกลบมาให้เพิ่นอยู่ ครับ แกลบมาให้เพิ่นเขี่ยเล่นผสมกับขี้ไก่ บัดนี้เฮาก็ได้ขายนำ ขายแกลบไปนำ ใส่สอบไปครับ 35 บาท
แต่เฮาเลี้ยงดินนี่จะอยู่ได้ไข่โดนกว่าเลี้ยงคอนโด
แม่นๆๆ เลี้ยงนำดิน นำพื้นดินนี่มันใช้พื้นที่หลาย แต่ว่ามันหังไข่โดนพี่น้อง ประมาณสัก 3 ปีได้
ปีกว่า
คอกพุ้นน่ะ 3 ปีแล้วเด้
อันนั้น 3 ปีแล้ว
คอกนั่นน่ะ ยังไข่สู่หน่วยคือเก่าครับ ไข่คือเก่าสู่หน่วย แล้วก็ไข่เพิ่นก็ใหญ่เท่าเก่า
ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น
แม่น คันไก่เพิ่นลีบลง ไข่ลีบลง แล้วก็ไข่ห่างๆ นั่น เฮาก็ปลดละวางเด้พี่น้อง เฮาก็เอาโตเพิ่นไปขาย เอาพี่น้อง นี่ล่ะ ไข่เฮาเก็บมาได้
เดี๋ยวก็ไปล้างเช็ดส่งให้ลูกค้า
ครับ เพิ่นมา บัดนี้ก็สิเช็ดไปให้ลูกค้าเพิ่นสั่งเมื่อกี้ สำหรับคลิปเลี้ยงไก่เนาะ ไก่พันธุ์ไข่ ไก่สามสายพันธุ์ กะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง นี่แหละมาถ่ายให้เบิ่งเด้อ พ่อใหญ่งอยโพนกับยายกับแม่บักปอด้วยแม่บักหาม เพิ่นเลี้ยง เอ้า สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อบัดนี้ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ